โรงเรียนบ้านหนองไฮ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลโพธิ์ทอง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนรวมจำนวนทั้งสิ้น 51 คน มีบุคลากรรวมทั้งสิ้น 8 คน โดยการนำของนายวิชัย ทรหาร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองไฮ ส่วนที่ 1 องค์ประกอบการประเมินโรงเรียนที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practices ในการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ด้านปัจจัยพื้นฐาน สภาพแวดล้อมของโรงเรียนและห้องเรียน โรงเรียนบ้านหนองไฮเป็นโรงเรียนขนาดเล็กในชนบท มีสภาพแวดล้อมภายนอกและในห้องเรียนที่สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย พร้อมรองรับการเรียนผ่าน DLTV ด้วยห้องเรียนที่จัดระเบียบดี มีแสงอากาศเพียงพอ สื่อการสอนครบครัน และบรรยากาศส่งเสริมการเรียนรู้ที่น่าสนใจ ระบบและอุปกรณ์รับสัญญาณทางไกล โรงเรียนบ้านหนองไฮมีโทรทัศน์และระบบรับสัญญาณ DLTV ครบทุกห้องเรียน พร้อมอินเทอร์เน็ตเสถียร ใช้งานได้ต่อเนื่อง สนับสนุนการเรียนทางไกลอย่างมีประสิทธิภาพ ครูโรงเรียนบ้านหนองไฮดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด กระตุ้นการมีส่วนร่วม เตรียมสื่อและแผนการสอนล่วงหน้า พร้อมช่วยเหลือเมื่อนักเรียนไม่เข้าใจ นักเรียนบ้านหนองไฮมีวินัย ตั้งใจเรียน DLTV ร่วมกิจกรรมกับครูต้นทางและครูประจำชั้น ดูแลอุปกรณ์ดี ทบทวนและค้นคว้าเพิ่มเติมเอง ส่งเสริมการเรียนรู้เชิงรุกทั้งวิชาการและทักษะชีวิต ด้านการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านหนองไฮจัดห้องเรียนรองรับ DLTV ด้วยระบบสัญญาณชัดเจน โต๊ะเก้าอี้เป็นระเบียบ มีพื้นที่แสดงผลงาน บรรยากาศน่าเรียน และใช้สื่อทันสมัยเพิ่มประสิทธิภาพ ครูบ้านหนองไฮเตรียมสอนล่วงหน้าโดยศึกษาสื่อและแผนการสอน ดูวิดีโอครูต้นทาง พร้อมวางแผนบริหารเวลาและจัดการชั้นเรียนให้เหมาะสม ทำให้การเรียน DLTV มีประสิทธิภาพ ครูบ้านหนองไฮจัดการเรียนตามตาราง DLTV ปรับกิจกรรมเสริมและอธิบายเมื่อนักเรียนสงสัย พร้อมถอดรหัสความรู้และจัดกิจกรรมหลังเรียน เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมและพัฒนานักเรียนเต็มศักยภาพ ครูบ้านหนองไฮสรุปบทเรียนกับนักเรียนอย่างเป็นระบบ กระตุ้นทบทวนและแลกเปลี่ยนความรู้ ตรวจงานให้คำแนะนำและติดตามพัฒนาการอย่างใกล้ชิด ครูติดตามพฤติกรรมและผลกิจกรรมระหว่างเรียน ปรับสอนตามความเหมาะสม ประเมินหลังเรียนด้วยแบบทดสอบและตรวจชิ้นงาน พร้อมบันทึกผลรายบุคคลเพื่อติดตามพัฒนาและวางแผนการสอนต่อไป การสอนซ่อมเสริมและให้ความรู้เพิ่มเติม ครูจัดสอนซ่อมเสริมตามความต้องการของนักเรียนและบริบทโรงเรียน เช่น กลุ่มเรียนพิเศษสอนตัวต่อตัว และใช้สื่อเสริมพร้อมให้ความรู้เพิ่มเติมแก่ผู้เรียนที่สนใจพัฒนาตนเองเกินหลักสูตร โรงเรียนบ้านหนองไฮดำเนินการบริหารจัดการรองรับการจัดการเรียนการสอนทางไกล DLTV อย่างเป็นระบบ โดยกำหนดวิสัยทัศน์และแผนงานที่สอดคล้องกับนโยบายชาติ มีการเตรียมความพร้อมด้านสื่ออุปกรณ์และอบรมครู รวมถึงการจัดประชุมเพื่อสร้างความเข้าใจและมีส่วนร่วมจากผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน โรงเรียนให้ความสำคัญกับการดูแลรักษาและสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์อย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมพัฒนาศักยภาพครูผ่านกระบวนการ PLC และการนิเทศภายใน ตลอดจนการติดตามประเมินผลและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านหนองไฮมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนอยู่ในระดับสูง โดยค่าเฉลี่ยรวมอยู่ที่ร้อยละ 92.92 สำหรับผลการเรียนตามหลักสูตร และมีนักเรียนที่แสดงคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 100 ในทุกระดับชั้น นอกจากนี้นักเรียนยังมีความสามารถด้านการอ่านเขียนสื่อสาร และคิดคำนวณในระดับดีขึ้นไป เฉลี่ยร้อยละ 96.97 ในด้านการเรียนรู้ผ่าน DLTV พบว่านักเรียนสามารถเรียนได้ด้วยตนเองอย่างกระตือรือร้นและเข้าเรียนตามตารางเรียนได้ครบถ้วน คิดเป็นร้อยละ 100 ทั้งนี้นักเรียนยังมีพฤติกรรมการใช้และดูแลรักษาอุปกรณ์ DLTV อย่างปลอดภัย โดยภาพรวมการดูแลอุปกรณ์อย่างปลอดภัยมีค่าเฉลี่ยร้อยละ 95.00 สะท้อนถึงการปลูกฝังวินัย ความรับผิดชอบ และความร่วมมือในการใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ ส่วนที่ 2 รายงานผลการดำเนินงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ แบบรายงานผลการดำเนินงาน วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practices เรื่อง DLTV Progress Active Learning 5B สนุกเรียนรู้ปฏิทิน รายวิชาประวัติศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ข้อมูลผู้เสนอผลงาน นางสินีนาฏ นิลนนท์ ตำแหน่ง ครูชำนาญการ หน่วยงาน โรงเรียนบ้านหนองไฮ สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ด เขต 3 ความเป็นมาและความสำคัญ การเรียนรู้รายวิชาประวัติศาสตร์ในระดับประถมศึกษา เป็นรากฐานสำคัญในการปลูกฝังให้ผู้เรียนเข้าใจเรื่อง เวลาเหตุการณ์ และการเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบัน โดยเนื้อหามุ่งเน้นให้ผู้เรียนรู้จักวันเดือนปี และปฏิทิน ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญในการจัดการชีวิตประจำวัน เช่น การนัดหมาย การจดจำวันสำคัญ และการวางแผนกิจกรรมต่างๆ อย่างมีระบบ ซึ่งนักเรียนหลายคนยังขาดความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้ปฏิทิน เช่น การอ่านวันผิด การจำลำดับเดือนคลาดเคลื่อน หรือไม่สามารถเชื่อมโยงปฏิทินกับเหตุการณ์ในชีวิตจริงได้ แนวทางการแก้ปัญหาและพัฒนา บูรณาการสื่อ DLTV กับเทคโนโลยี Plickers และการเรียนแบบ Active Learning ผ่านกระบวนการ 5E โดยใช้ DPAE Model วัตถุประสงค์และเป้าหมาย วัตถุประสงค์ พัฒนาความรู้ความเข้าใจของนักเรียนเกี่ยวกับการอ่านและใช้ปฏิทิน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะการคิดวิเคราะห์เกี่ยวกับวันเดือนปี และเหตุการณ์ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านกระบวนการ Active Learning แบบ 5E เพื่อใช้เทคโนโลยี DLTV และ Plickers เป็นสื่อและเครื่องมือเสริมการเรียนรู้ที่สนุกและทันสมัย เพื่อส่งเสริมให้ครูสามารถจัดการเรียนรู้ที่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ และประเมินผลได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป้าหมาย เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 10 คน เข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ครบถ้วน 100% นักเรียนอย่างน้อย 7 คน คิดเป็น 70% มีผลประเมินผ่านเกณฑ์ความเข้าใจเนื้อหาเรื่องปฏิทิน ประเมินด้วย Plickers และใบงาน เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนมีความเข้าใจเรื่องการใช้ปฏิทิน สามารถอ่านวันเดือนปี และเชื่อมโยงวันสำคัญกับเหตุการณ์จริงได้ นักเรียนมีทักษะในการคิดวิเคราะห์ กล้าแสดงออก และมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนรู้ บรรยากาศการเรียนรู้มีความสนุกสนาน เป็นมิตร และเปิดโอกาสให้ผู้เรียนทุกคนมีส่วนร่วม วิธีดำเนินงาน การดำเนินงานภายใต้หลัก PDCA Plan Do Check Act การออกแบบผลงาน วิเคราะห์สภาพปัญหา กำหนดเป้าหมาย ออกแบบแนวทางการจัดกิจกรรมแบบ Active Learning โดยใช้โมเดล 5E ร่วมกับ DLTV และ Plickers วางแผนการจัดการเรียนรู้ในแต่ละขั้นของ 5E ออกแบบชุดสื่อการเรียนรู้ DLTV ใบงาน บัตร Plickers บัตรคำเดือน การดำเนินงานตามกิจกรรม จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแผนที่ออกแบบ เรียนรู้ผ่านวิดีโอ DLTV และทำกิจกรรมประกอบในแต่ละขั้นของ 5E เทคโนโลยี Plickers ในการประเมินผลความเข้าใจของนักเรียนแบบมีส่วนร่วม ครูสังเกตพฤติกรรมการเรียนรู้ บันทึกผล และรวบรวมข้อมูล ประสิทธิภาพของการดำเนินงาน ตรวจสอบผลสัมฤทธิ์การเรียนรู้จากการประเมินด้วย Plickers วิเคราะห์พฤติกรรมและทักษะทางสังคมของนักเรียนจากการมีส่วนร่วม เปรียบเทียบคะแนนก่อนเรียนและหลังเรียน รับฟังความคิดเห็นจากนักเรียน สรุปผลการดำเนินงานเพื่อประเมินความสำเร็จของกระบวนการ การใช้ทรัพยากร ใช้สื่อ DLTV เป็นเครื่องมือหลักในการจัดการเรียนรู้เพื่อประหยัดเวลาและมีเนื้อหาที่ได้มาตรฐาน ใช้ Plickers เป็นเครื่องมือประเมินผลแบบเรียลไทม์โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์นักเรียน ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า เช่น อุปกรณ์ DLTV ที่มีอยู่ในโรงเรียน โทรศัพท์ของครูเพื่อสแกน Plickers ประยุกต์ใช้สื่อพื้นฐาน เช่น แผ่นปฏิทินจริง ใบงาน วางแผนการนำผลลัพธ์จากรอบนี้ไปปรับใช้ในรอบการเรียนรู้ครั้งถัดไป เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินงานและประโยชน์ที่ได้รับ ผลที่เกิดตามวัตถุประสงค์ นักเรียนได้รับความรู้ความเข้าใจของนักเรียนเกี่ยวกับการอ่านและใช้ปฏิทิน นักเรียนมีทักษะการคิดวิเคราะห์เกี่ยวกับวันเดือนปี และเหตุการณ์ในชีวิตประจำวัน นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านกระบวนการ Active Learning แบบ 5E มีการใช้เทคโนโลยี DLTV และ Plickers เป็นสื่อและเครื่องมือเสริมการเรียนรู้ที่สนุกและทันสมัย ครูสามารถจัดการเรียนรู้ที่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ และประเมินผลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประโยชน์ที่ได้รับ ด้านผู้เรียน ได้เรียนรู้เรื่องปฏิทินอย่างเข้าใจ สนุกกับการเรียนรู้ และสามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ ด้านครูผู้สอน พัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้เชิงรุก และสามารถใช้เทคโนโลยีเพื่อประเมินผลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านโรงเรียน มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ที่สามารถขยายผลและเป็นต้นแบบให้กับครูรายวิชาอื่นได้ ปัจจัยแห่งความสำเร็จของการจัดการเรียนรู้ครั้งนี้ มาจากการออกแบบที่ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง โดยใช้โมเดล 5E ที่มีขั้นตอนชัดเจนและเชื่อมโยงกับชีวิตจริง เช่น การใช้ปฏิทินในชีวิตประจำวัน การใช้เทคโนโลยีอย่าง DLTV และ Plickers ช่วยให้การเรียนรู้มีคุณภาพ นักเรียนมีส่วนร่วม และครูสามารถประเมินผลได้แบบเรียลไทม์ ความร่วมมือระหว่างครูกับนักเรียนส่งผลให้เกิดบรรยากาศการเรียนรู้ที่ดี และสุดท้ายคือการวางแผนอย่างเป็นระบบตามหลัก PDCA ที่ช่วยให้กิจกรรมมีประสิทธิภาพและพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง การมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเป็นหัวใจสำคัญของความสำเร็จในครั้งนี้ โดยผู้บริหารสนับสนุนทรัพยากร เทคโนโลยี และส่งเสริมการพัฒนาครูด้าน DLTV ครูผู้สอนออกแบบและดำเนินกิจกรรม พร้อมพัฒนาทักษะการใช้สื่อให้เหมาะกับผู้เรียน นักเรียนมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ แสดงความคิดวิเคราะห์ผ่านผลงานและการใช้ Plickers ผู้ปกครองสนับสนุนอุปกรณ์พื้นฐานและกระตุ้นให้ทบทวนบทเรียนที่บ้าน ส่วนเพื่อนครูและบุคลากรให้คำปรึกษาและร่วมขยายผลแนวทางการเรียนรู้สู่ห้องเรียนอื่น การเผยแพร่ การเผยแพร่ผลการดำเนินงานในครั้งนี้ได้ใช้ช่องทางเพจ Facebook โรงเรียนบ้านหนองไฮ ซึ่งเป็นสื่อสาธารณะออนไลน์ที่เข้าถึงผู้ปกครอง ชุมชน และผู้สนใจทั่วไปได้อย่างรวดเร็วและกว้างขวาง ขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งที่ให้ความสนใจรับชมผลงาน แบบรายงานผลการดำเนินงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practices DLTV Plicker Active Learning 5E สนุกเรียนรู้ปฏิทิน รายวิชาประวัติศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2